สวัสดีค่ะ สวัสดีตอน 18:40 น.นะคะ ก็มาทักทายกันสักแป๊บหนึ่งนะคะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จเนาะ แล้วระหว่างอาบน้ำเนี่ยก็คือ จะบำรุงผิวด้วย ก็เลยจะ คุยไปด้วยเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เพราะเดี๋ยวคุยเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเดินจงกรมแป๊บหนึ่ง เดินจงกรมสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยสวดมนต์ เอาในเรื่องของกลิ่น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 นะ คนไหนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะ ขอแชร์แป๊บหนึ่ง บรรยากาศโคราชก็ผ่อนคลายสบายๆเย็นสบายดีนะ วันนี้เรื่องราวของกลิ่นแม่ลูกอ่อนฮะกลิ่นแม่ลูกอ่อน หลายๆคนก็อาจจะแบบว่า เอ้ย เคยมีนะ กลิ่นแบบนี้ ฉันเคยมีกลิ่นแบบนี้นะ เดี๋ยวแตมแชร์แป๊บหนึ่ง แชร์แป๊บหนึ่ง คนไหนเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ ขอแชร์แป๊บหนึ่ง กลิ่นแม่ลูกอ่อน คือทุกอย่างที่เล่าเป็นเรื่องราวของตนเองนะคะ เป็นเรื่องราวของตนเองนะ มาเล่าเรื่องราวของตัวเอง นะ มันก็จะแชร์ประสบการณ์ง่ายเนาะ แชร์ไปแป๊บหนึ่ง เล่าเรื่องราวแป๊บหนึ่งนะ เข้ามาแล้วก็ คุยกันสักแป๊บหนึ่งนะฮะเรื่องราวของกลิ่นของแม่ลูกอ่อนนะฮะ เดี๋ยวเชดำก็จะทำคลิปไว้เป็นแชร์ประสบการณ์รีวิวนะ รีวิวประสบการณ์ของตนเองเนาะที่ว่า เมื่อตอนที่เราอายุ30เนาะ เชดำคลอดน้องนะฮะ เชดำตั้งครรภ์แล้วคลอดน้องเป็นแม่ลูกอ่อนในช่วงประมาณอายุ30นะ30ต้นๆนะก็เป็นอะไรที่แบบว่าเราจะเจอสภาวะของกลิ่นนะกลิ่นของแม่ลูกอ่อน แล้วเดี๋ยวถ้าเราไม่ขจัดกลิ่นของแม่ลูกอ่อนเดี๋ยวเราจะมีกลิ่นเหนียงของคนแก่มาอีกนะ อันเนี้ยคือทั้งหมดเป็นประสบการณ์ของตัวเองเนาะ เป็นประสบการณ์ของตัวเองที่ว่าได้พบเจอมาว่าเราจะแก้ไขเรื่องกลิ่นนี้ยังไง นะเราจะแก้ไขเรื่องกลิ่นนี้ยังไง ถ้าเป็นกลิ่นคือถ้าแบบเป็น คนผู้หญิงตั้งครรภ์นะถ้าตอนที่เราตั้งครรภ์เนี่ย ให้พี่น้องไปดูข้อมูลใน Google ได้เลย ใน Google เขาจะบอกว่า มันมีเรื่องราวของมันอะที่ทำให้สภาวะกลิ่นของเราตรงเนี้ยมัน หมายถึงว่ามันจะมีภาษาวิชาการ <laughs> ซึ่งทุกคนไปหาดูใน Google ได้เลยนะว่าทำไม เราถึงได้มีกลิ่นเนาะตัวเราถึงได้มีกลิ่น เราถึงได้ช่วงที่ตั้งครรภ์ทำไมถึงได้มีกลิ่นที่เป็นกลิ่นที่แรงอ่ะเป็นกลิ่นที่แรงกว่าปกติอ่ะนะมันเกิดจากอะไรนะฮะทุกคนไปหาเรื่องราวเป็นทางวิชาการได้เลยแต่สำหรับเจแตมแชร์เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนะ แตมแชร์แป๊บหนึ่ง เวลาที่เจแตมมาเล่าแตมก็จะเล่าในเรื่องราวที่มันประสบพบเจอกับตนเองนะฮะจะไม่ใช่เป็นเรื่องราวของ วิชาการนะ แป๊บหนึ่งแตมขอแชร์แป๊บหนึ่ง กลิ่นของแม่ลูกอ่อน ยังไม่ได้เข้าเรื่องราวนะก็พูดวนไปวนมาก่อนเพราะแตมกำลังแชร์อยู่ แป๊บหนึ่ง ช่วงที่ตั้งครรภ์ทำไมถึงได้มี ภาษามันจะมีบอกนะว่าเอ้ยทำไมตอนที่ฉัน ตั้งครรภ์ทำไมฉันถึงได้มีกลิ่นตัวที่มันแรงกว่าปกตินะ มันจะมีบอกอยู่ แต้มแชร์แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเล่าเรื่องราวเลย แชร์ประสบการณ์จากตัวเองเวลาแต่มาเล่านี่จะเป็นเรื่องราวของตนเองแล้วก็อาจจะไปเจอกับใครแล้ว เอ้ยมันตัวคือบางคนอาจจะไม่ได้คิดนะว่าเอ้ยกลิ่นเนี่ย มัน มีผลนะ เคยเข้าใกล้ผู้หญิงคนไหนที่เขามันมีกลิ่นที่มันไม่พึงประสงค์ไหมล่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์จะมาเล่าต่อในเรื่องราวของกลิ่นของคนแก่ซึ่งอาจารย์ก็เคยเป็นมาก่อนไงกลิ่นคนแก่ ผิวหนังที่มันแก่ตัวมันแก่อะไรเงี้ยข้างในมันแก่เงี้ยมันก็ส่งผลมันมีกลิ่นได้คือกลิ่นคนแก่ นะ แต่วันเนี้ยเดี๋ยวแป๊บ <laughs> โอเคเรียบร้อยละอาจารย์ แชร์เรียบร้อยละโอเคมาคุยกันแป๊บหนึ่ง ก็คือว่า คนไหนมาย้อนก็เลื่อนไปเนาะ เลื่อนไปสัก5 นาทีก่อนนะก็ให้โอกาสอาจารย์ได้แชร์แป๊บนึงก่อนนะ โอเคมาเข้าเรื่องกันเลยคุยเวลาเราคุยกันมันจะแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวจะเข้าใจเลยว่าอ๋อฉันเคยมีกลิ่นแบบฉันเคยมีกลิ่นแบบกลิ่นแม่ลูกอ่อนเนี่ยมันเกิดจากอะไร คืออย่างนี้ณขณะที่เรา เอาอย่างนี้ดีกว่าคือกลิ่นเนี่ยบางทีเนี่ยนะมันถ้าเกิดมันมีกลิ่นมาจากระบบข้างในเนี่ย เราคือช่วงเดือนแรกอะไรแรกเนี่ยมันก็เป็นปกติอยู่แล้วที่เราจะต้องเป็นกลิ่นของแม่ลูกอ่อนใช่ไหมแต่คราวนี้ถ้าเราอ่ะไม่ได้ไปดูแลทำความสะอาดให้น้ำคาวปลา ในข้างในของเราเนี่ย ให้มันสะอาดคือเราไม่ได้ไปดูระบบของมดลูกระบบของช่องคลอดให้มันสะอาดเนี่ย มันจะส่งกลิ่น หรือแม้แต่ไม่ใช่แม่ลูกอ่อนก็สามารถมีกลิ่นได้ สังเกตว่าถ้าเกิดวันไหนเรา เดือนไหนที่เราเป็นรอบเดือนแล้วมันค้างตกค้าง มันก็ส่งผลเรื่องมากลิ่นได้คือกลิ่นเนี่ยกำลังจะพูดเรื่องของกลิ่นตัวนั่นแหละ กลิ่นตัวแม่ลูกอ่อนกลิ่นตัวของคนที่ มีรอบเดือนแล้วของเสียมันไม่ได้ออกมาหมดเนี่ยเวลาเป็นรอบเดือนหรือ เราไม่ค่อยเข้าห้องน้ำเนี่ยก็มีผลทำให้เรามีกลิ่นเนื้อกลิ่นตัวได้ หรือนะอันนี้พูดเรื่องของกลิ่นทั้งหมดเลยแล้วกันปัญหาของกลิ่นตัวมาทั้งหมดเนี่ยนะก็คือหรือเรากินอาหารที่มี กลิ่นนะ อย่างเช่นกระถินนะชะอมสตอเนี่ยอันนี้สมมุติยกตัวอย่างให้ฟังนะคืออาหารที่มันมีกลิ่นแรงๆเนี่ยเวลากินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะส่งผลมันจะออกมาตามเหงื่อตามอะไรของเราด้วยเหมือนกันวันนี้ในคอนเทนต์ของอาจารย์ก็คือว่ากลิ่นของแม่ลูกอ่อนเนี่ยคืออาจารย์กำลังจะบอกว่า ผู้หญิงเนาะที่ผ่านการคลอดบุตรแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ย มันจะมีกลิ่นบางกลิ่นที่ บ่งบอกว่าเราเนี่ยผ่านการคลอดบุตรมาแล้วไงซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือไปสืบเนื่องตั้งแต่เมื่อวานเรื่องของคราบไคลอะไรต่างๆเหล่านี้นะมันก็มีผลเพราะงั้นแล้ว ถ้าใครที่ผ่านการตั้งครรภ์หรือว่าตอนนี้กำลังเป็นแม่ลูกอ่อนอยู่แล้วเฮ้ยฉันคลอดมา2เดือน3เดือน4เดือนคลอดมาเป็นปีแล้วทำไมกลิ่นเนื้อกลิ่นตัวฉันมันยังเป็นเหมือนกลิ่นคาวน้ำนมหรือว่ากลิ่นของ แม่ลูกอ่อนอยู่นะก็คือว่าสำหรับเจตามอันนี้คือเป็นการรีวิวประสบการณ์ของตัวเองเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะมีแล้วแต่อาจจะอยู่ไฟ อาจจะไปสปาหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะสำหรับเจตามก็คือแนะนำว่าวันนี้มันจะเป็นการอยู่ไฟแบบออนไลน์มันเป็นการคอร์สเจ้าสาวแบบออนไลน์ คือเราจะช่วยดูแลให้มดลูกนะมดลูกกลับเข้าที่นะแล้วระบบกระแสประสาทความรู้สึกความสาวคือเราจะมาดูแลปนเปื้อตรงมดลูกช่องคลอด ระบบขับถ่ายระบบรอบเดือนระบบปัสสาวะให้ reset กลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะงั้นของเสียทั้งหมดเนี่ยมันจะถูกสลัดออกมา เพราะงั้นเมื่อของเสียมันถูกสลัดออกมาแล้วมันจะส่งผลคือเจ๊ดำจะพูดเสมอๆในการที่เราที่แต่มาพูดเรื่องของกระชับช่องคลอดหรือการทำให้มดลูกเข้าอู่ วันนี้มันมีผลเรื่องของกลิ่นเนื้อกลิ่นตัวของเรา ถ้าวันนี้เราดูแลณตรงจุดนั้นให้มันสะอาดสะอ้านเนี่ยมันจะส่งผลให้ กลิ่นทั้งหมดของเราหายไปนะบางทีผมหูนะกลิ่นผมกลิ่นหูนะกลิ่นตรงซอกหูนะ กลิ่นปาก ลมหายใจมีกลิ่นนะมือเท้าอะไร ตามซอกหลืบอะไรของเราที่มันเกิดกลิ่นอับกลิ่นชื้นได้เนี่ยส่งผลทำให้เราเนี่ย เขาเรียกว่ามีกลิ่นในตามตัวของเราได้เพราะงั้นแล้ววันนี้นะทุกคนถ้า สตรีคนไหนนะคะที่หลังคลอดบุตรมาแล้วนะคะยังมีกลิ่นคาวน้ำนมอยู่หรือมีสภาวะของกลิ่นที่มันไม่พึงประสงค์อยู่นะก็ลองเช็คตัวเองได้เลยนะเช็คตัวเองได้เลย นะก็หาวิธีการแก้ไขได้เลยมีหลากหลายเรื่องราวทุกคนก็ไป search หาใน Google ใน YouTube วิธีการที่ทำให้กลิ่นตัวกลิ่นสาบ สาวที่ว่าเคยมีแล้วมันหายไปมันกลายเป็นกลิ่นสาบ ของผู้หญิงสูงวัยอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปหาดูก่อนเพราะว่ามันก็เป็นกลิ่นที่เราจะต้องดูแลไงก็ว่าเราจะต้องอาจจะต้องพบเจอผู้คนมากมายก็ที่เราจะต้องทำงานหรือปฏิสัมพันธ์ต่างๆเหล่านี้เนาะ ก็เรื่องของกลิ่นนี่ก็มันมีความสำคัญมากๆเพราะงั้นแล้วสำหรับวันนี้นะทุกคนสามารถไปหาวิธีการที่จะช่วยขจัดกลิ่นตัวกลิ่นคาวน้ำนมนะกลิ่นเหนียงคนแก่หรือกลิ่นอะไรของคุณก็แล้วแต่ที่คุณเช็คตัวเองแล้วมันเป็นกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ในร่างกายของตนเองก็ไปหาหลากหลายวิธีการได้เลยแต่สำหรับเชแตมถ้าให้แตมแนะนำเชแตมก็จะแนะนำให้ทุกคนดูแลมดลูกดูแลช่องคลอดดูแลระบบขับถ่ายดูแลระบบปัสสาวะรอบเดือน ถ้าณจุดตรงนั้นชีวิตตรงนั้นของเราของสตรีย้อนวัยส่งผลให้ผิวพรรณส่งให้กลิ่นเนื้อกลิ่นตัวผิวพรรณทั้งหมดทั้งมวลของเราจะย้อนวัยเป็นสาวอีกครั้งหนึ่ง กลิ่นตัวแทบจะไม่มีเลยจะใช้คือทุกคนจะสัมผัสได้เลยว่ากลิ่นเนื้อกลิ่นตัวของทุกคน มันจะบางครั้งแทบจะไม่ต้องทาลูกกลิ้งเลยแต่เราก็ต้องทาไว้เพราะว่าสร้างความมั่นใจแต่เมื่อก่อนแม้ทาก็ยังมีกลิ่นคือมันจะควบคุมได้แค่ไม่กี่ชั่วโมงเราก็จะมีกลิ่นตัวแล้ว นะอันนี้ก็คือฝากไว้ว่ากลิ่น แม่ลูกอ่อนกลิ่นคาวน้ำนมนะกลิ่นเหนียงคนแก่กลิ่นจากการที่เรามี กินอาหารที่มีกลิ่นแรงๆหรือว่า มีรอบเดือนตกค้างหรือมี น้ำส่วนเกินอะไรที่มันค้างอยู่ในช่องคลอดหรือมดลูกของเรามันส่งผล นะหรือว่าระบบขับถ่ายเราไม่ดีนะท้องผูกอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ส่งผลมาเรื่องของผิวพรรณเรื่องของกลิ่นนะทำให้เรามีกลิ่นไม่พึงประสงค์ในตัวของเราเองได้ด้วยนะลองพิจารณาดูแล้วกันเนาะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะก็พิมพ์คำว่าสนใจนะแล้วเดี๋ยวจะมีแอดมินมาวางลิงก์ ทุกคนก็ inbox เข้าไปพูดคุยนัดพูดคุยกันก่อนนะว่าการเข้าคอร์สนะเจ้าสาวออนไลน์นะคอร์สอยู่ไฟออนไลน์ที่แต่มาบอกมาเล่าเนี่ยมันเป็นแบบไหนแชร์ประสบการณ์ให้ฟังหน่อยรู้สึกแบบไหนอะไรประมาณนี้ตอนคือ ช่วงนี้นะจะเป็นช่วงที่ว่าเรามาด้วยความรักความเมตตาซึ่งกันและกันเราสตรีไทยเนาะสตรีไทยที่ผ่านการคลอดบุตรผ่านการตั้งครรภ์ผ่านการแท้งบุตร แล้วรู้สึกว่า ณอุ้งเชิงกรานของเรามันไม่แข็งแรงมันไม่ปกติรอบเดือนไม่โอเคเนาะนอนไม่หลับหลับไม่ลึกนะต่างๆเหล่านี้ที่มันมีปัญหาสืบเนื่องมาจากเรื่องของมดลูกและรอบเดือนมดลูกและช่องคลอดของเรานะก็ปรึกษามานะวันนี้เป็นด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราที่ปรารถนาให้สตรีไทย นะมีสุขภาพที่ร่างกายมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นมาเพราะว่าเราอยู่ในเขาเรียกว่าห้วงเวลาของณโมเมนต์ที่มันต้องเป็นโควิดในช่วงเวลาที่เป็นเชื้อโรคเพราะงั้นแล้วเราต้องทำตัวเองให้แข็งแรงเพื่อเราจะได้อยู่ใน สภาวะที่มันมีเชื้อโรคที่มันไม่ค่อยปลอดภัยถ้าเกิดร่างกายเราก็ไม่แข็งแรงแล้วเราออกนอกบ้านก็ไปเจอโควิดอีกเงี้ยประมาณเนี้ยนะก็จะทำให้เรา มันเหมือนกับซ้ำซ้อนอ่ะเพราะงั้นแล้วเราทำตัวเองให้แข็งแรงไว้พอเราไปนอกบ้านมันก็จะรู้สึกว่าผ่อนคลายสบายๆมากขึ้นเนาะโอเค ก็มาทักทายกันเรื่อยๆบ่อยๆบ่อยๆจริงๆเธอตามก็ตั้งใจจะมาทุกวันอยู่แล้วเพราะงั้นทุกคนนะคะก็ สนใจคอร์สนี้นะทักทายมาได้เลยเดี๋ยวจะมีแอดมินมาวางลิงก์นะคะโอเควันนี้เท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ